เราเล่นครับเราเล่นเราเล่น สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับผม อ้าว อ้าว You stop please เดี๋ยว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  เอา เอา ไปไหนแล้วของเขาน่ะ ก็วันนี้ก็ผมมาแกะโอ้โหโอ้โหพูดยากไม่ทันครับเดี๋ยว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 ขอให้ท่านผู้เดี๋ยวขอให้ผู้เล่นตั้งสติโอ้โหนี่เสือปะจระเข้เดี๋ยวเดี๋ยว เออลืมไปว่าเราเอ๊ะก็อย่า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  ใครวะใครใครนั่นน่ะ วัดไปดูครับ top 10 ทำไมเนี่ย แปลกครับท่านผู้ชม ดูสิครับ ทำไมชื่อเขา เป็นมี ทำไมต้องมีตัว U ตัว T ตัว U เดี๋ยว T U T U อะไรเนี่ยอ้าวผมติด top 10 อยู่64 63เงียบสนิท61แล้วไกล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 มาหาพ่อเร็วมาหาพ่อเร็ว No สงสัยไก่ไม่เต็มใจ สงสัยไก่ไม่เต็มเอาละครับ อีกรอบหนึ่ง What the เอาละ ไปเติมพลังมา โอ้ย อย่านะ อย่าไม่เอานะ ผมไม่เอานะ อย่าตามผมมา คัชชาคัชชาอย่าตามโอ้โห คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้เห็นสักครู่ไหมครับ อย่านะคัชชา คัชชา คัชชา มานี่ มาหาพ่อเร็ว เร็วเลย คัชชา No No พอเหอะปวด